สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้าน ถ่ายทำรายการจากบ้านหนองโดนตำบลกุดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นรายการถ่ายทอดสดๆป้ายที่เห็นเมื่อสักครู่นี่เป็นป้ายโครงการสร้างน้ำประปาบ้านหนองโดน บ้านหนองโดนคือบ้านของผม ผมอยู่บ้านหนองโดน แต่ว่าบ้านหนองโดนมีปัญหาสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ภายในบ้านหนองโดนนี่มีการสร้างน้ำประปา เจาะบาดาล หลายบ่อหลายหม่อง แต่เนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำน้อย พอดีมีโครงการหนึ่งขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดู เพิ่งสร้างเสร็จครับ โครงการนี้อยู่ประมาณล้านกว่าบาท จำว่าผิดคร่าวๆแต่เบิ้งโครงการเดี๋ยวได้เบิ้งผมเบิ้งโครงการจักหน่อย อ้าวเห็นแล้วโครงการ1,700,000 บาท โครงการ1,700,000 บาท สร้างเสร็จ เนี่ยเอาเบิ้งสภาพโครงการ1,700,000เอาแพนกล้องไปซ่าๆนะ บ่ได้เอาหมู่บ้านมาประจาน แต่ว่ามาเว้าถึงข้อเท็จจริงโครงการ1,700,000น้ำหัวเป็นระยะระยะเลยไอ้ที่ต้อน้ำไว้อะ ขาดคนดูแล คือหลังจากส่งมอบงานแล้วแทนที่น้ำนี่สิได้ใช้ตามปกติทั่วไป โครงการ1,700,000บ่น่าสิขี้ไล่ปานนี้ ใส่บ่ได้ครับ ชาวบ้านก็ต้องกลับไปใส่อยู่น้ำคือเก่า นี่เป็นปัญหาที่วนเวียนกันยุ่งซีบ่รู้จบ ผมบ่รู้ว่าการตรวจงานหรือการ ส่งมอบงานน่ะ ตอนที่ส่งมอบตอนที่เส้นเบิกเข้าใจว่าเบิกไปหมดแล้วละ ไอ้ที่ทิ้งไว้คือปัญหาให้ชาวบ้านได้แก้ไขกันที่จริงมันเป็นปัญหาชาวบ้านต้องมาแก้ไข ในเมื่อหนึ่งอันที่หนึ่งเลยโครงการเนี่ย ถ้าเว่าตรงๆคือการสร้างการ ก่อนที่ก่อสร้างโครงการเนี่ยน้ำบ่มีแหล่งน้ำ แต่ว่า1,700,000บ่มีแหล่งน้ำ บ่รู้ว่าสิเอาน้ำมาแต่ไส แต่ว่าก็มีก็ได้ไปหางบประมาณมาอีกส่วนหนึ่งซึ่งบ่เกี่ยวกับ1,700,000เนี่ยเอามาเจาะน้ำบาดาลอยู่ข้างๆเจาะได้ก็บ่ลึกอยู่ประมาณ 40-50 เมตรน้ำก็บ่พอบ่พอ แต่ว่าเอาละเอาให้เป็นว่าคนละโครงการ การที่สร้างโครงการเนี่ยอย่างน้อยๆ1,700,000มันต้องมีแหล่งน้ำก่อน บ่เป็นสร้างแล้วค่อยหาแหล่งน้ำ นี่แหละคือปัญหาของบ้านหนองโดน ที่จริงอะบ้านของผมเอง ไอ้ผู้รับเหมาก็ดีไอ้คนตรวจรับงานก็ดีหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องก็ดี ยังไงหน่อยเกรงใจผมจักหน่อยแน่ก็ดีเด้ เพราะว่าภายในบ้านผมต้องตรวจสอบอยู่แล้ว ว่ามันตรวจสอบธรรมดา ถ้ามันดีผมก็จะได้ย่องว่ามันดี อันนี้ที่ไหนได้1,700,000ใส่ได้อยู่3 มื้อ สิเป็นอนุสรณ์แล้วบ่ให้มาสร้างเป็นอนุสรณ์นี่งบประมาณภาษีของชาวบ้านภาษีของ ผมมาปล่อยเรื่องนี้ให้ไปง่ายๆสิเฮ็ดเป็นตัวอย่างของบ้านหนองโดน บ้านหนองโดนยังมีถนนอีกนะ ถนนที่เขาทางหมู่บ้านน่ะอันนั้นยังบ่ทันได้เสร็จนะ หลังจากสร้างไปแล้ว3 เดือนถนนพังอ่ะ ยัง คักก็เก่าอีกแย่ก็เก่าอีกนี่แหละคือเป็นอีหยังก็ที่จริงอะนะ หมู่บ้านเนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดูเพิ่นอยู่เด้ เพิ่นอาจสิบ่มีเวลาว่างก็ได้เพิ่นอาจสิมอบหมายงานให้เอียงให้ไปก็ได้เพิ่นเลยสิบ่มีเวลาว่างมาตรวจสอบมาตรวจตาเนาะ เพิ่นก็มอบเพิ่นถือว่ามอบให้กรรมการไปแล้วกัน เอาบ่เป็นหยังภาคประชาชนก็ตรวจสอบต่อมาเบิ่งโครงการ1,700,000เนี่ย ตอนมาโครงการมายังมีปัญหาว่าได้แหล่งน้ำจากไส ค่อยเอามาสร้างตั้ง1,700,000ดีใจอยู่เด้ แต่ว่าพอถามไปถามมาหาหม่องบ่ได้หาหม่องน้ำบ่ได้อ้าว ตายเลยบัดนี้บ่มีแต่โครงการสร้างวัสดุอุปกรณ์บ่มีหม่อง ก็ได้น้ำมาแค่น้ำก็ได้ออกมานิดๆหน่อยๆแต่ว่าอะละปัญหาสำคัญณปัจจุบันเนี่ย หนึ่ง น้ำหัว ทดลองใส่อยู่3 มื้อ มอเตอร์พังใหม่ บ่มีคนเดี๋ยวนี้ชาวบ้านบ่ได้ใส่น้ำคือเก่าแล้ว คนสบายคือผู้รับเหมากับไอ้พวกที่กินหัวคิวบ่รู้ว่าผู้ใดกินน่ะ ไอ้พวกกินหัวคิวสบายแล้ว สินำเรื่องนี้ ส่งต่อปปช.ต่อไป ให้ปปช.ดำเนินการเอาเป็นตัวอย่าง เอาตั้งแต่ที่ไปที่มาของโครงการพุ่นละ ในเมื่อเขาเจ้าเฮ็ดโดยบ่คำนึงถึง ความเดือดร้อน ก็ถือว่าดูถูกภูมิปัญญาของผมนั่นล่ะ3 มื้อเดี๋ยวนี้จัก เดือนนึงหรอ หรือ2 เดือนแล้วบุใส่ได้แต่3 มื้อแรกนี่2 เดือนแล้ว เดี๋ยวสิสอบถามมีชาวบ้านพอดีพอยังเค้น มาถามเนี่ย พอดีมี ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านผมน่ะ เนี่ยแหละเป็น ผู้อาวุโสผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ในหมู่บ้านเล่ามาพอดีเอ้าผมถามเนี่ยน้ำประปามันเป็นยังไงครับ นี่เป็นรายการสดๆเอา มา เอาเป็นยังไง
มันก็ใช่แค่3 มื้อเนาะ
น่ะ
เปิดแล้วก็นี่ว่า น้ำบ่ไหลเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้มีน้ำใส่เลย
บ่มีน้ำใส่ไอ้ตัวผมมาบ่เดือดร้อนผมมีน้ำประปาของผมอยู่แล้วผมมีน้ำบาดาลของผมผมไม่ได้เดือดร้อนคนเดือดร้อนคือชาวบ้านบ้านผม เนี่ย พ่อใหญ่เคนนี่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในหมู่บ้านเด้ ใส่ได้3 มื้อ
3 มื้อวัน เลยถามว่าเอ้าน้ำก็บ่ไหลมันพังแล้วเขาว่าเอ้า ไป3 มื้อนึงมันเคยให้ไปสั้นว่าซั่นดอก
คือพังไว้เด้
คือพังว่าแต่มันก็บ่ได้ใส่เบิดทุกคน เราที่ไปใส่บ่อเก่าซึ่งบ่อเก่าก็น้ำก็บ่พอบัด
คิดที่เฮ็ดจังไดนี่เฮ็ดจังไดนี่เอา
โอ้ยก็ บ่มีปัญญาคือกัน
นี่แหละคือชาวบ้านเฮาก็คือว่า ก็ในเมื่อโครงการตั้ง1,700,000แล้วโซจิไลได้ใส่จักเล็กจักน้อยแน่ พอเคนเนี่ยเรา อยู่นี่เราสิรู้สภาพปัญหาดีว่าน้ำประปามันเป็นยังไงสภาพมันเป็นยังไง ก็ฝากความหวังไว้เนาะตอนแรกดีใจเด้ ว่าได้ใส่มัดหมู่บ้านครับแต่ว่าพอเฮ็ดมาแล้วโอ
ครับ
้
ก็มื้อแรกก็ว่ามันดีอยู่มันสะดวกเลยถูว่าซั่น เอาไปมาบัด ผู้นั้นก็บ่มีน้ำผู้นี้ก็บ่มีน้ำแล้วบัดนี้ เพราะว่ามันบ่ไหล อ๋อเรื่องเขาบ่ไหล มันพังแล้ว เอาบัดคือจังได้ออกมาเบิ่ง มันคือบ่ทำงานว่าซั่นคือมิดไปเลย โอ้ย มันจักสิว่าจังไดบัด เฮาเฮ็ดไง ไปเอาสร้างมาเบิ่งเขาว่า สร้างใส่ผู้เราทั้งอบตบัด
ก็มาเบิ่งระว่างเลยอ่ะ
ถ้ามีผู้มาเบิ่งหมอ
เนี่ย นี่แหละครับคือปัญหานี่เอานี่สะท้อนรายการสดๆสะท้อนออกจากชาวบ้านเลย พี่น้องครับ
คันออกมากลับมาเบิ่งมันก็มีเห็นจ้องก็ใส่ได้แล้วก็
พี่น้องครับนี่แหละ หมู่บ้านชาวบ้าน พื้นฐานกับบ่มีหยังแต่ว่าเป็นแหล่งทำมาหากินของผู้รับเหมาเป็นแหล่งทำมาหากินของผู้พวกกินหัวคิ้วทั้งหลายแหละ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮ็ดมาใส่บ่ได้ บ่อยากเว้าให้คำหยาบว่า มันสนองตัณหาให้บางคนแต่ว่ามันบ่ตอบโจทย์ของชาวบ้าน ชาวบ้านฝากว่าเงินตั้งโอ้ยหมู่บ้านนี่บ่เคยได้โครงการหลายปานนี้เด้โครงการน้ำประปาบ่เคยได้ฮอด1,700,000แต่ว่าเอาละเมื่อมันนี่ละ ฝากไปส่วนที่เกี่ยวข้องครับ รีบมาเบิ่งนะ
ว่ามันแก้ไขตัว
ฝากมาแก้ไขเด้อ
ชาวบ้านเดือดร้อน
ชาวบ้านเดือดร้อนเสียให้ผมร่วม ผมสิร่วมชาวบ้าน ผมให้เวลาอาทิตย์หนึ่งบ่ให้ดอก3 มื้อมันหน่อยให้เวลาอาทิตย์หนึ่งผมสิร่วมชาวบ้านทั้งหมดไปปปช.ไปร้องเรียนอยู่ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อ คันบ่ได้รับการแก้ไขภายใน7 มื้อเด้อ ฝากบอกต่อคนที่เบิ่งรายการอยู่นี่เบิ่งแล้วบอกต่อกันไปฟ้าวมา ครับว่าสั้นหัวขาด สิบอกให้ มื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมครับนายเกรียงไกรไทยอ่อนพอเคนขอบคุณครับสวัสดีครับ